เมื่อมันสว่างอยู่ เราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ
สามวิธี
การอนุรักษ์
พลังงานไฟฟ้า ไปชมกัน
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 เลย
เลย
เลย ป้าป้าเพื่อนหิวเขาได้
เออ เหมือนหิวกัน
ไป
โอ้ยเขา
เออไปปิดพัดลมมันปิดแอร์นี่จ้ะ
เออก็อีกแล้ว
ปิดแอร์และปิดพัดลมทุกครั้งหลังการใช้งานครับ
เอาเพื่อนก็พวกปีความยานเปลืองค่าไฟดิ
เออเพื่อน กูเลือกปิดก่อน
ปิดคอมทุกครั้งก่อนใช้งานครับ
เอาตัวพวกมาจากมันกูเปิดแอร์มันเปลืองค่าไฟดิเนี่ย
ปิดอีกปิดแอร์เลยเพื่อนมาแล้วปิดห้อง
มาบอก ใช้พัดลมแทนแอร์เมื่อมีคนอยู่น้อย